สวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องไผ่รถสวยรีวิวสดกันอีกสักหนึ่งวันนะครับ วันนี้ไผ่ต้องบอกเลยว่ามีรถจะมาอัปเดตพี่ๆนะครับ เป็นรถที่เพิ่งจะเข้ามาใหม่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ หลายๆท่านเห็นหน้าตาก็บอกได้เลยนะครับว่ารู้จักคันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ และคนที่เคยได้ขับเจ้าคันนี้นะ บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสมรรถนะดีเกินราคามากๆเลยนะครับ กับตัวนี้นะ Ford Focus นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า EcoBoost นะครับ ก็ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับ นะฮะ กับเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเองอ่าเลขไมล์น้อยมาก ๆ เลยนะครับ สวยงามขนาดไหนนะ เดี๋ยว walk around ให้ดูหนึ่งรอบนะ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะ พี่ๆอาจจะเห็นมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยากให้มองข้ามไปนะไม่ต้องสนใจนะครับไอตัวพวกนั้นเดี๋ยวเราเก็บงานขัดสีให้ทั้งคันใหม่หมดเลยนะครับนะฮะแต่ข้อดีก็คือ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านก็จะได้เห็นรถที่เป็นรถสภาพเดิมๆนะฮะก็จะได้ดูเลยว่าเวลาที่แบบรถคำว่ารถเดิมๆเข้ามานะครับ ก่อนเก็บงานมันเป็นยังไงนะครับสำหรับหลายท่านที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะรถเต็นท์คุณภาพจะไว้ใจได้หรือเปล่านะหลายๆคนชอบไปซื้อรถบ้านนะครับ ก็อันนี้นานาจิตตังนะเราก็เราไม่ไม่ว่ากันแล้วกันนะครับ เป็น ความชื่นชอบส่วนบุคคลแล้วกัน แต่ว่าผมก็อยากจะแจ้งว่ารถ ที่ซื้อที่เต็นท์นะ เวลาที่รถเข้ามานะครับ สภาพมันแบบนี้นะ ข้อดีที่พี่ๆจะได้รับนะครับ ก็คือเราจะเก็บงานให้นะครับ แล้วเราก็จะมีพวกบริการหลังการขายนะครับ เรื่องความน่าเชื่อถือของเต็นท์ที่เราอยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ มีปัญหาก็สามารถ เขาเรียกว่าดูแลกันได้ยาวๆนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวก่อนที่แบตกล้องจะหมดนะครับ เดี๋ยวให้ชมรีวิวในแต่ละจุดเลยนะครับ ก็นะฮะสีสันนะครับ ต้องเรียกว่าเป็นสีสันเดิมนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหม ตามพวกสเกิร์ตพวกนี้นะ ถ้าใครซีเรียสนะ เดี๋ยวเก็บงานให้เลยนะครับ พวกนี้นะ ไฟด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟ daytime running light มาให้ นะครับ สวยงามทั้งสองฝั่งนะครับ สีค่อนข้าง เดิมๆนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็น ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ พวกนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับ ขัดสีก็ออกแล้วนะตัวนี้นะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อ่ารถมือสองเนาะ มีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตัวที่ต้องซีเรียสนะก็คือเรื่องไม่มีชนหนักกอไม้น้ำท่วมตัดต่อตัวถังพวกนี้นะครับ ซึ่งรถที่ไผ่แนะนำทุกคันนะ เราการันตีให้ทุกคันเลยนะครับ อ่าโอเค เห็นไหมสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ นะฮะเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะโฟกัสอ่ะเป็นตัวที่ฟังก์ชันเขาให้มาค่อนข้างเต็มเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่า ด้วยความ ตำแหน่งทางการตลาดเขาอาจจะเป็นตัวแบรนด์รองนิดนึงนะ แต่ว่าสมรรถนะผมบอกเลยว่าใครเคยขับ Ford Focus หนึ่งจุดห้า EcoBoost นะ โอ้โห ไม่มีผิดหวังนะฮะ ไปดูยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้ยางอ่ายางมิชลิน นะฮะ เป็นตัวท็อปนะ น่าจะเป็น Primacy อ่าเป็น Pilot Sport นะครับ ตัวนี้นะ หน้ายางจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ปียางรู้สึกจะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะ อ่า เห็นไหม ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งผมถือว่าใช้ได้นะ เห็นไหม ตามลูกศรต่างๆ mark ต่างๆ ใช้ได้ก็คือดอกยางเขายังลึกอยู่นะ เพราะรถเขาขับค่อนข้างน้อยนะครับ รถปี สิบเจ็ด นะ ไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน เองถือว่าน้อยมากนะคันนี้นะครับ อันนี้ให้ดูล้อเดิมๆนะ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะ ตัวแม็กของเขานะเก็บงานให้นะครับ อ่าโอเค ไปดูสีสันในส่วนต่างๆนะ ผมถ่ายมุมนี้แล้วกันนะไหม มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าซีเรียส อย่าซีเรียสนะครับ เดี๋ยวเก็บงานให้นะ อ่า ให้ดูพวกนี้ขัดออกทั้งหมดนะครับ พวกนี้นะ แต่ถ้าเราเห็น body อย่างนี้แทบทั้งคันแสดงว่ารถคันนี้สีเดิมนะครับ สีสันสวยงาม ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กนะครับ ห้าประตูนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามให้มาด้วยนะครับนะแปะโลโก้ S EcoBoost นะครับ ที่กระโปรงท้ายด้วย อ่า โอเค อ่าไหนๆวนมาด้านด้านหลังเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้ามีกล้องมองหลังนะครับ อ่า ข้างหลังสวยงามสะอาดนะครับ นี่ขนาดรถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ล้างเลยนะ เป่าเองกับมือนะครับ เอา เห็นไหมทุกท่าน สีเดิมนะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นสติกเกอร์กันรอยนะ จากศูนย์นะครับเขาจะมีตัวนี้ สเกิร์ตยังไม่เคยทำสีเลยนะครับ เห็นไหม แล้วทุกคนลองดูข้างใน อ่า ถือว่าสะอาดเลยนะครับ ข้างในคันนี้นะ อ่า โอเค เห็นไหม ให้ดูแผงข้างหลัง เนียบนะครับ อ่า ตัวเม็ดอาร์ค โอ้โห เม็ดอาร์คนี่จะเก็บครบๆเลยนะครับ ฝากระโปรงหลังเดิมแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ สวยนะครับคันนี้ โอเค นะครับ สีสันเต็มนะครับ คำว่าเก็บงานของผมอะเดี๋ยวผมจะเป็นการเก็บแบบขัดสีนะ เราจะพยายามไม่ทำสีนะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์กันรอยเดิมจากโรงงาน เห็นไหมฮะ ไอ้คราบขาวๆเนี่ยไม่ใช่คราบทำสีนะ มันเป็นคราบยาขัด ถ้าทำสีนะครับ สติกเกอร์ชิ้นนี้จะหลุดไปเลยนะฮะ จะไม่อยู่นะ อ่า เดี๋ยวเราให้ดูเบาะแถวหลังนะครับ เบาะสวยนะ ดีไซน์ต่างๆของตัว Ford Focus นะครับ ผมชอบ detail ของเบาะเขาอะเห็นไหม งานมันสวยนะ แล้วก็ stitching ด้ายต่างๆ อยู่ครบทั้งหมดเลย อ่า ดูแผงประตูสักนิดนึง เห็นไหมครับ มือจับต่างๆ แผงเดิมนะครับ เห็นไหม หนัง stitching ด้ายต่างๆ เดิมสวยนะครับ ที่เท้าแขนสวยมาก ประตูบอกเลยว่า Ford Focus นะประตูเวลาเปิดปิดเนี่ยดัง หนักมากนะครับ ขับรถปลอดภัยมั่นใจนะครับ โอเคดูในแผงประตูด้านหน้านะเห็นไหม สวยงามนะครับตามรอยมือจับพวกนี้เดี๋ยวเราจะสปาให้ทั้งหมดนะครับ มีฝุ่นเล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวทำให้หมดนะครับ โอเคภายในดูคอนโซลกันบ้างนะครับ สวยงาม นะครับ นะ เบาะสวยนะครับ เบาะจะมีไฟฟ้าเฉพาะด้านคนขับนะครับคนนั่งจะไม่มีนะครับอ่าแต่ให้ดู detail ของเบาะเห็นไหม stitching ได้ต่างๆ สวยเลยนะครับมือเดียวนะครับคันนี้ มี book เอ่อ book service อ่าเราให้ book service นิดนึงนะครับ เห็นไหม เข้าศูนย์มาเรียบร้อยแล้วเช็คระยะครั้งต่อไปคือสิ้นปีนี้นะครับยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกห้านะ คุณอยากเห็นไหมว่ารถที่เข้ารถที่ไมล์สามหมื่นแปดพันกิโลสามหมื่นแปดพันนะครับ เขาเข้าศูนย์กี่ระยะอ่ะผมเปิดให้ดู นะฮะ โอเค ดูนะครับ นะรถไมล์แค่ สามหมื่นแปดพัน แต่ดูสิ คือเข้าศูนย์เกินระยะเลยนะ ล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง ปี หกห้า นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นใครเอาคันนี้ไปนะ พร้อมใช้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ จบๆไปเลยนะ กุญแจสองดอกพร้อมนะครับ สวยนะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวเราลองดูฝาท้ายกันก่อน อ่ะ เปิดฝาหน้าโทษที มันสดนะฮะ ผมรีวิวสดๆเลยนะครับคันนี้ ก็อาจจะขออภัยในเรื่องของอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องจัดหาอุปกรณ์ ที่มันกันสั่นที่มันเดินคนเดียวได้ มีคุณภาพกว่านี้อีกหน่อยนึงนะฮะ ช่วงนี้เรา โอเค ให้ดูหน้าเครื่องนะครับ อ่า สภาพเครื่องสวยนะครับ อันนี้เครื่องเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพันห้านะครับ เขาเรียกว่าเครื่องเทอร์โบ เครื่องเทอร์โบก็คือเป็นเครื่องที่ ซีซีเล็กลงนะ แต่เขาเพิ่มกำลังอัดนะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ คุณลองคิดสภาพดูว่า รถ body ประมาณขนาดนี้นะครับ แต่ให้แรงม้ามาตั้ง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ มันจะขับขี่สนุกขนาดไหน อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตัว คานหน้า อ่า นะฮะ สติ๊กเกอร์ ขอโทษทีฮะ กล้องมันไม่ซูม สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นะไล่ดูตะเข็บเห็นไหมตะเข็บตัวถังนะ นี่เขาเรียกว่าน็อตแก้มนะครับ เดิมทั้งหมดนะ อ่า เห็นอะไรไหมฮะ มีแกะฝาหน้านะครับ แกะฝาหน้าคุณไผ่ชนหรือเปล่าครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ารถที่แกะฝาหน้านะครับ ไม่ใช่รถที่มีชนทุกคันนะครับ ให้พี่ๆดูรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับ ก็คือเห็นไหม อ่า ฝาเดิมหรือเปล่านะครับ พอแกะฝาหน้าปุ๊บดูเห็นไหม ปั๊มโลโก้ Ford ยังอยู่นะครับแสดงว่าฝาเดิมแน่นอน นะครับอ่าเห็นไหมแกะฝาหน้านะครับ แต่ว่าตะเข็บ ข้างแก้มข้างซ้ายขวาเดิมทั้งหมดนะครับแล้วทำไมถึงแกะฝาหน้า นะฮะผมจะบอกเหตุผลฮะมีเยอะแยะนะครับอย่างเช่น รถมีประกันชั้นหนึ่งนะครับมีการทำสีที่หนึ่งชิ้นที่ฝาด้านบน นะครับหรือว่าอาจจะโดนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น มีบางอย่างตกใส่นะครับเขาก็ไปทำสี ที่ฝาด้านบนน้องใหญ่พี่ฝากปิดนิดนึงได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องประเด็นของการทำสี ฝาแกะฝามานะครับอย่าซีเรียสนะครับแต่ให้ดูตัว body เป็นหลักนะ นะครับพอรถทุกคันของเรานะครับเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะฮะ โอเค นะครับเดี๋ยวให้ชม ฟังก์ชันภายในกัน เล็กน้อยนะครับโอเค คันนี้นะ เลขไมล์ สามหมื่น แปดพันเก้าร้อยสาม กิโล นะครับแล้วก็ ดูพวงมาลัยเห็นไหม สวยนะครับ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับ หน้าจอที่ทุกท่านจะได้ไปนะครับคันนี้มี Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับ Android Auto ก็มีนะครับ คำสั่งเสียงครบนะครับคันนี้นะ นะครับฟังก์ชันน่าใช้งานมากนะครับปุ่มลักษณะต่างๆเห็นไหม ครบนะสวยงามนะครับ ดูหัวเกียร์ หัวเกียร์สวยงามนะครับ เห็นไหม ตามซอกต่างๆอ่ะเจ้าของเดิมใช้ค่อนข้างดีนะรักษาเห็นไหม ครับ ตอนเดิมสวยทุกอย่างนะ โอเค รีวิวกันแบบสดๆนะครับ ก็ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในสมรรถนะของรถยนต์ Ford อยู่แล้วนะครับก็แนะนำนะครับลองให้มาชมตัวนี้ก่อนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะกับ Ford Focus หนึ่งจุดห้า นะครับ EcoBoost นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับประวัติครบเป๊ะๆเลยนะครับยางปี สองพันสิบเก้า นะครับดอกลึกๆนะเป็นรถพร้อมใช้เลยนะครับเดี๋ยวไผ่จะจัดการเก็บสีให้เล็กน้อยนะครับก็จะเป็นการงานขัด detailing แล้วกันเนาะเราจะพยายามคงสีเดิมของตัวรถไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับราคาพิเศษวันนี้นะครับจัดมาให้นะใครไม่ทันคันสีขาวนะวันนี้คันนี้สีดำแต่ไมล์น้อยกว่าจัดให้ราคาเดิมเท่ากันนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับลูกค้าประวัติดีผ่อนชำระเริ่มต้นนะอยู่ประมาณสัก เก้าพัน กว่าบาทต่อเดือนนะครับแล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับอ่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็โทรมาที่เบอร์ไผ่เบอร์ตรงได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสี่หกห้า ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสี่หกห้า นะครับ นะไผ่จะอยู่ที่ เอ็น พี Auto Trade นะครับก็ลองแวะเข้ามาชมกันได้นะครับและท่านไหนที่ชื่นชอบคลิปอย่างนี้นะ สวยๆรีวิวสดๆนะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องไผ่รถสวยรีวิวสดด้วยนะครับนะโอเควันนี้ไผ่ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ